โอยเดานั่งเอ้ยลามานอนน้าน้ำบ่อไอสิขอแต่งน้องและพาเจ้าอยู่นาอยู่ตกหญ้าลมพัดเย็นเย็นเห็ดมูฟู่ัวนควายนกกามันหงองถือเอาข้องเอาเห็ไปวาดแล้วอมป้าซอยไอ้สตาจ้องใส่กันให้เจ้าคันป้าขอใด้สายสิงอมปาาเข่งอยู่เคียงเฮียงไก่อมป่าได้สิพ้าอมหอยต่ออมหอยมาต่อยคนทางไอ้างแหงแกงสดนำกินอยู่เทียงหน้าปีงปลามาเฮียงขันนั่งกินกับน้อง อยู่เมืองมันปวดสมองอยู่เมืองมันปวดสมองคนหลายใจก,กองย่าดกันสิงกันหายใจเอาแต่ฝุ่นควันอากาศแถวนั้นมันบอ่ดีเลยน้องเอ๋ยแต่งกับไอ้ซ่ามเศรสาวนาสิพาน้องรวยจะสร้างร์าหมูฟาร์มควายเห็ด่วนควายเลี้ยงปลาส่งขายขายมาได้สิซื้อคำ้ำให้ใส่ให้มันเลีง้งเออแต่ขอน้องู้เดียวจึงอยากเกี่ยว